ลีลาการแสดงของทอมครูซยังรักษา top form ไว้อย่างเหนียวแน่นค่ะ
โคตรมันนะฮะแล้วเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเหมาะกับยุคสมัยมาก Mission Impossible อัปเดตตัวเองขึ้นเรื่อยๆ แล้วนี่มันคือเรื่องของยุคนี้
เป็นหนังที่ดูได้ทั้ง 2 gen
เป็นอะไรที่เร้าใจแล้วก็สนุกมากตัวร้ายภาคนี้คือแบบสุดจริงๆ
คือยังตื่นเต้นอยู่เลยรู้สึกอยากเรียนศิลปะป้องกันตัว
คุณภาพของหนังการันตีได้เลยค่ะว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะกับการมาดูครั้งนี้
ลุ้นไปกับเขาตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะ
ภาคแรกมานี่เขายังไม่เกิดเลยนะครับดูมาเรื่อยๆจนถึงภาคปัจจุบันนะครับชอบมากฮะ
มันตอกย้ำความเป็นทอมครูซครับ เป็นคนที่ทำงานด้วย passion และใส่แบบเกินร้อย ความเป็น Mission Impossible แค่ชื่อมันก็บอกแล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ยังเป็นหนังภาคต่อที่คงมาตรฐาน Mission Impossible ไว้ได้ทุกกระบวนท่า นี่เป็นหนึ่งในสุดยอดความบันเทิงอีกครั้งจากทอมครูซเป็นรสชาติแบบจดหมายรักต้องดูในโรงจริง